ที่จังหวัดยโสธรกันแน่ค่ะ ทางจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้เปิดตลาดนัดข้าวเปลือกนะคะ ปีการผลิต 2567/2568 นั่นเอง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ โดยที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อตลาดลูกค้า ธ.ก.ส. ยโสธรจำกัด จังหวัดยโสธร นายสมชัย บูรณะ ปลัดจังหวัดยโสธร เปิดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/2568 โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร ร่วมกันกับทางสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส. ยโสจำกัด ได้จัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/2568 เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรจังหวัดยโสธร มีช่องทางการตลาดที่เพิ่มขึ้น เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมด้านราคาตามคุณภาพ การชั่งน้ำหนักถูกต้องเที่ยงตรง ผ่านการตรวจสอบจากทางสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดเขต 2 ถึง 7 ร้อยเอ็ด และก็ยังมีเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร คอยเบิ่งแยงดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของการซื้อขายตลอดการจัดงาน โดยทางปลัดจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้เยี่ยมชมการจัดตลาดนัดข้าวเปลือก พบปะให้กำลังใจเกษตรกรที่ได้นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายภายในงาน โดยมีผู้ประกอบการเข้ามารับซื้อข้าวเปลือกจำนวน 7 รายนะคะ หนึ่งก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีกิจทวียโสธร สองก็คือบริษัทโรงสีทรัพย์สิรินธรจำกัดนะคะ สามก็คือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส. ยโสธรจำกัด สี่ วิสาหกิจชุมชนนาแปงใหญ่ข้าวหมู่ที่ 8 บ้านโนนบ้านใหม่ และอำเภอไทยเจริญนะคะ ห้าก็คือบริษัทโรงสีพงษ์นิธิทิพย์ 1 จำกัด หก บริษัทโรงสีพงษ์เจริญจำกัด เจ็ด บริษัทโรงสีไฟสหพืชผลยโสธร 1994 จำกัด และก็แปดก็คือบริษัทรักษณาพรีเมียมไรซ์จำกัดนั่นเองค่ะ ก็มีมานำกันอยู่เจ็ดรายนะคะ มารับซื้อข้าวกับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
โดยราคาในการรับซื้อข้าวเปลือกเองกับความชื้นบ่เกิน 15% อยู่ที่ 15,000 บาทต่อตัน ความชื้น 25% อยู่ที่ 12,600 บาทต่อตัน หากลดความชื้นสิ่งเจือปนไปแล้วตามประกาศแล้วนะครับ ก็ตามประกาศของกรมการค้าภายใน การจัดตลาดนัดข้าวเปลือกเทื่อนี้ก็มีพี่น้องประชาชนจั่งซี้ล่ะครับ เอาข้าวใส่รถมานะครับ มาถ่าขายกันอย่างคึกคัก เพิ่นว่าดีใจหลายนะครับ ที่กระทรวงพาณิชย์จัดโครงการดีๆแบบนี้ เฮ็ดให้มีรายได้ขายผลผลิตได้เพิ่มขึ้น และยังเชื่อมั่นเรื่องของความเป็นธรรมในการขายผลผลิตข้าวในปีนี้อีกนำครับ
ค่ะ